เริ่มแล้วครับ
เช็คไอ้นี่ด้วยนะเขาพระตำหนัก
เช็คอินเขาค้อ เพชรบูรณ์
อ้าว
อ่ะ
อันนี้เราอยู่เขาพระตำหนักนี่
ดูต้นสนต้นสน
อันนี้วิววิวหลักล้าน วิวหลักล้านแต่กลางเต็นท์หลักร้อย
<laughs>
วิวหลักล้านกลางเต็นท์หลักร้อย
พาเต็นท์มาแล้วนะสองอันแต่เช่าห้องอีก
ได้ใช้แล้ว
ห้องก็จะเช่า
เดี๋ยว
อันนี้เต็นท์ที่ยืมมา
<laughs>
นะประกันหนึ่งใช่ไหม
เร็วๆโอเคไหมเนี่ย
โอเคสองเตียง เตียงคู่เรียบร้อย สบายจะนอนที่ไหนก็ได้เดี๋ยวแวบเข้าห้องก่อน
ผู้ราคาสี่ร้อยละ
เออ
ดูแกนี้มันของ
ถูกมาก
มันเป็นของเอกชนรัฐบาลไง
แต่เหมือนที่เป็นเขาที่ไปปัก
รถ
เปประมงนะมันจะ
รถเออ
บางทีฝรั่งหัวมอนะ
เต็นท์ก็มีแล้วนะ
เต็นท์ยืมอ่ะ
ห้อง ห้องก็เช่า เช่าไว้เพื่ออาบน้ำแต่งตัวเยี่ยว
เหมือนตังค์มันเยอะยังไงไม่รู้
นี่คือเช้าเช้าใต้รู้ใช่ไหม
มีตังค์
เช้าใต้รู้
<laughs> ไม่เช่าที่คือกางเต็นท์เพื่อนเราจะนอนจริงไงคืนนี้เรานอนเต็นท์
มันมีแบบนี้ด้วยบางที อ่ะ
อ๋อน้ำกันกันน้ำค้าง
เกี่ยว
เต็นท์เราเล็กไปไงเราต้องเช่าห้องเผื่อ
ไม่เกี่ยว
<laughs>
เดี๋ยวตัวนี้
เหมือนเรารวยยังไงไม่รู้
มีตังค์ไง เมื่อกี้บอกว่า
เต็นท์เรายืมมา
ตัวมันที่นี่
เมื่อกี้บอกว่ามาจากสตูลโหพี่มาตั้งสองพันกว่ากิโลเลยเหรอพี่วะ
เออ
เราเลยขี่รถตัวมาเมื่อวานวันซืน
เต็นท์นี้นอนจุไหมนี่
อืม เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม
เสร็จแล้วนะครับหนึ่งหลัง
แค่เอาผ้านวมมาใส่
อืม
มันมีที่แขวนอยู่อยู่
นี่ <laughs> รถบอกว่าไงคนรวยเขาทำกัน
อันนี้
<laughs> รถรถ
อันนี้ไว้ปัก
อันนี้
ไม่รวยจริงทำไม่ได้นะรถบอกให้
เช่า เช่าห้อง
อ่าห้องเนี่ย
อาบน้ำ
ไว้อาบน้ำกับแต่ง
ห้องน้ำมี
เอางั้นก็เต็นท์นี้ก็เหมือนกันกับ
ตัว
ห้อง
เรา
ห้องน้ำมีไม่ใช้
อ่าไม่ใช่
เช่าเช่าห้องอาบน้ำ
เราเช่าห้อง
หนูไม่เอาก็ได้น้องแล้วแต่
แล้วก็กางเต็นท์
หนูไม่เอา
บอกไปแล้ว
ฮะบอกอะไร
บอกไปแล้วว่าจะ
ยังไงอ่ะนี่
อะไรไม่เป็นไรตังค์ยังไม่จ่าย
เออ
ถ้าไม่เอาห้องอ่ะไม่ไม่เป็นไร
ยังไงอ่ะนี่
เอาดิรถ
อย่างนี้เหรอมังเน่
ที่จริงมันปักไม่ได้ไม่ต้องปักได้บอกมาอย่าลมแรง
บางปักไหม
โอ้มันเป็นอย่างนี้
ปากดิไม่ปากก็ปิวหายไปเลย
มาเดี๋ยวมาบอกมาบอกมา
เต็นท์เหมือนกันเลยอ่ะ
บางขอเอารถขึ้นมาก่อนแป๊บเดียวดีกว่า
ไม่ได้
อย่าเอาเขาไม่เขาเดินมาด่า
เขาไม่ว่าหรอกน้องบอกมา
แป๊บเดียวก็ไม่ได้ก็ห้าม
เต็นท์เขาสวยจังเลย <laughs> เต็นท์เขามาตรฐานมาก
แล้วอะไรของเรานี่
เต็นท์เรา
คนยืมได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
ไม่ก็ เต็นท์เราแบบว่า
เมื่อคืนไอเขาไหม
เอาก็เด็ดมาเต้นนี่ก่อน
ไม่ใช่ดินนี่ที่นี่ปูน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยกไป กระเด็ด
ทำได้ตอกเบ็ดเหรอ
มาจิ้มก่อน
ตอกเบ็ดอ่ะ
ไม่จิ้มไปนี่จิ้มเต็นท์ก่อน
นี่
อย่างนี้นะ
อืมวิธีการกางเต็นท์นะคะ
เต็นยืมนะครับ
เต็นหิ้วมานะคะ
เต็นยืมครับอันนี้กันเสียบอันนี้กันก็ได้ เสียบตรงไหน
นี่ตรงพระตำหนักเลย จุดที่สูงที่สุด เดี๋ยวเราจะปิ้งย่างกันได้ไหมไม่รู้ ต้องดูก่อนว่าปลั๊กไฟถึงไหม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
นี่วิวหลักล้าน
อืม บรรยากาศหลักล้าน เช่าที่หลักร้อย จะตกไหมเนี่ย อืม
นอนได้ไหมเดี๋ยวกลับก่อน
ไปดูไปดู มาแล้วมาแล้วพนงพนวมมาแล้ว นี่ก็ให้ไล่สดแล้วก็ไม่หิ้วอะไรแล้วแหละ
ผ้าห่มที่ผืนใหญ่เอ้ยต้องไปเอาไอ้นี่มาลองก่อนดีกว่าเตือ จะได้เอาของมาว่าง
ได้ได้
ไม่ว่าง
นะ
เดินเดินนางเต็มวะ
ไล่สดอยู่
ไม่ว่างเหรอ
ไม่ว่างไล่สด
กางเต็นท์ให้นี่เสร็จก่อน <coughs> ตรงนี้ตรงนี้หินเยอะจัง
เออใช่
เอาไปตรงนู้นดีกว่าอันนี้
อนุอนุนุนุ
เดี๋ยวใกล้กันเดี๋ยวนี่กันลาว
นั่นแล้วใกล้ได้หญิงกันตรงข้ามนั่นพอดีนั่นตรงนั้นก็ได้ หน้าห้องพอดีนั่น
เช้า ตาโคเลย เดี๋ยวกันเลย เร็ว
นั่นแหละที่ไปนอนระหว่างนู้นเพราะอะไรหินมันไม่เยอะไง
ใช่
นี่เรามีผ้านวมไม่เป็นไร
มันเป็นดิน
ไม่เจ็บหลังไง เดี๋ยวถ้ามีผ้านวมสบาย
กี่องศารถที่นี่เท่าไหร่สิบกว่าองศา รถเดอร์กลางยังไงนี่
เสียบนี่นะ
ของรถเหรอนั้น
ของรถนี่กำลังกลางอยู่นี่
ตักคิดอะไรนึกกินอะไรมัน
หึ
ไม่ทำอะไรได้ไหม
นี่ของเขา
ถ้าบอยจะไม่ยิงเราฟิวนะ
อะไรอ่ะ
เห็น
ร้อยเก้าเก้า
นี่เหรอ ตรงไหนเก็บ
อ่ะลดราคา
ถูกจังวะ นี่บิ๊กซี
มีเคยครั้งแล้วนะทำไปทำมาอะไรในนั้นเคยตั้งในลาซาด้านั่นหรอ
ฮะ
เออเดี๋ยวได้
เดี๋ยวตึงได้ได้เฉพาะหัวนะ
ได้ได้นอนว่าได้ความรู้อ่ะ
ได้เฉพาะหัวเด็กของแมวไง
ผมไม่เอา
เป็นแมวเออ
เต็นแมวแล้วก็ อยู่ได้เฉพาะหัวคนไงก็นอนราบเลย
ดันมันเลย แต่จริงมันต้องเวลากลางมันยังไงว่าไหมเวลาเราทอนนวกวะ ได้ไหมได้นะ
ไม่ไม่ประเดี๋ยวแล้ว
เออปรือเดะ
ดันมาดันมา
เดะ
เดี๋ยวว่าพอรู้ก่อนนะ
เออไม่ต้อง
ฮะ
ต้อง
เอา
ดันมา อ่านั่นนะ
อ้าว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 
อ่าแล้วก็เนี่ยได้จับดันหน่อยบอมบอมทำไม่ต้อง
ได้ได้แล้ว
ทำไรอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นหินนะ
ไงวะ
ฮะ
เป็นหิน
แล้วมันถ้าตะปูพันวมา
ก็หินนิดๆนี่ปุ่มมาดู
ติดแล้ววะตึงยัง
เราไปอยู่ที่ระหว่างต้นไม้กับเขานู้น
นี่แหละ
<laughs>
ได้แล้วได้อันนี้
อืม
เก็บไปเลย
ได้นะ ผ้านวมมีอีกสองผืนพอดีใช่ไหมนะ
ของปุ้มไงที่เอามา
โอเค อ่าสองผืน
ทำไมมันน้อยอย่างวะ
แล้วของในห้องเราเอาออกมาใช้ได้เบอ
ได้
หมอนหมอนผ้านวม
ฮะ นี่มันเต้นคนเดียวนี่หว่า
ตองเท่ากัน
ของของได้ยังวะน่ะ
เท่า รีบรีบยังไงไม่รู้อันนี้
เรานอนในห้องก็ได้เดี๋ยว
คือเรากลางบิด
ได้โอ้จะได้อบอุ่นไงได้กอดกั
เอ้ยนอนตรงคนละดีเก็บ
น
เออได้ได้เนี่ย
ได้
มือนอนไม่ได้ต้องคนนอนได้
วะ
เออเอาตรงนี้หรือเอาตรงนู้น
ตรงนี้ได้นี่นี่เลย
ตรงนี้มันเป็นหินแดง
ไม่เดี๋ยวไปตั้งนู้นให้
เออตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้อืมกลัว
กวางนี่
เออไปตั้งดูไปตั้งดูได้นอนตรงนั้นก็ได้
นี่ตรงนี้นิ่ม
เออได้จะนอนตรงนี้ยิงนอนตรงนี้กัน
ไม่ได้มีปลาหนองมันเบื่อนะ
ใคร
หรอ
ไม่เอา
นี่เราเอียงตรงนี้ก็ได้
ไม่เบิกเขากันรัวรอบ
เขาให้มีที่วางเขาไม่ได้ให้วางตรงนั้น
ไม่ได้ตรงนั้นก็ได้คนนึง
ได้นี่ไงเดี๋ยวนี้นี่เป็นเป็นหิน
นู่นนู่นเออ ตรงนู้น
เอานี้ได้แค่แค่
นี่นี่นี่
หิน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 นู้นไปตรงนู้นตรงนู้นหน้าไปตรงนู้น
วางไปตรงนู้น มันหิน
นี่อันนี้เป็นยัง
มันยากแล้วนะ
แต่มันมีบ้านน่วม
นวมก็วางลงเข้าไปนอนดู
คิดเล่ไปตรงมุมเลยยังไม่ได้สะเทือนยังไม่ลุดกรอบเลย <laughs> บางเดชฉันนอนในห้องก็ได้คืนนี้แล้ว
ได้พี่จะนอนที่ก็ได้
เออแต่
เออเออมันกล ออกจากกัน
เออให้อยู่ไกลๆแหละเพราะว่ามันกลนมันต้องนอนนี่แหละ
ปักปักอันนี้ไหม ปักปักหมุดไหม
ปักลงอยู่แล้วนี่มีดิน
นี่นะ
เต็นนี่เต็นหน้านอนส่องกดรถเนี่ยนะวันนั้นนี่
เออนอนได้เหรอ
นอนที่ไหน
ที่ไปหาดที่ทุ่งว่าอะไร
อ๋อ
ไม่มีโรค
อุ้ยน่ารักกระปุกลุกกระจิกลิก
นี่กันน้ำค้าง นี่ ข้างในมีมุ้งมีมุ้ง นี่สองชั้นสองชั้น
เฮ้ยของของแมวไหมเนี่ย
เป็น
ของแมวไหมเนี่ย
เรานอนแบบอบอุ่นกันไง
เหรอ
เราเราไม่ได้ไหวคล้องเลยไงนี่ต้องมีแต่ขออาทิตย์แหละ
นี่เชือกอะไรวะเนี่ย
เหมือนกันเลยเบอร์เต้น
ไม่คงคงได้ยังไงวะสวยวะ
ของได้ใหญ่กว่า
เนี่ยสั่งสั่งหน่วยนี่เราก็ก้าวสวยหน่อยนะ
ฟิฟตี้ลดราคา
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
เออ
เสร็จกันมาตันซีนั่นนะอัน
นี่ช่วงเทศกาลเนี่ยเห็นไหมก็กลางยาวไปถึงนู่นเลย เนี่ยมันตรงนี้ก็ได้หมดเลยนะ
นี่ตรงนี้หินหน่อย นี่มันลัดด้วยจังนะ
นี่ก็ไอ้ปักรูนี่ล่ะนี่นี่รูนี่
มันมันหินกัน เราจะหันมานี่
อะไร ผมใจอยากอะไรวะ
อะไรบังแล้วไงสมใจอยากของบังแล้วไงกางเต็นท์ไง กางเต็นท์สมใจอยากแล้วไง
เอา เลยมากางเต็นท์
ไม่ก็มีเอาหันหินมาขอ
บังไปเอาผ้าผ้าหน่วมผ้าปูผ้าได้มาไป
อ๋อจะเอาห้องสามพัน
นะ ถ้าไปก่อน
จะเอาห้องสามพันนู่นรีสอร์ทข้างล่างนู่น
บังไปเอาผ้าหน่วมมาไป นับบูเล่ว่าผ้าหน่วมได้จะกรึงของผ้าหน่วมไหม
กางเต็นท์แล้วยังจะเช่า
กูเมาในห้องนั้นอีกได้
เออเออ
มันจะไม่ไหวแต่นะบอกกลางคืน
เอาผ้าหน่วมผ้าหน่วมในห้องมาก็ได้ไปเอาผ้าหน่วมในห้องก่อนในห้อง
กลางคืน ไม่เอา
เอาผ้าหน่วมในห้องมารองก่อน
อันนี้มันใหญ่แล้วแล้ว
เออเนี่ยผมจะกางตรงนั้นแหละ
ผ้าหน่วมในห้องก่อนมาเอามาทักพื้นก่อนแล้วมารอง
นี่อยากได้ตรงนั้นแหละ